สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอผู้ป่วยประคับประคองและชีวาภิบาล โรงพยาบาลนครพิงค์ หอผู้ป่วยของเราตั้งอยู่ที่ชั้น 2 อาคารศูนย์มะเร็ง โรงพยาบาลนครพิงค์ ปัจจุบันรับผู้ป่วยจำนวนทั้งหมด 12 เตียง เพื่อให้การดูแลรักษาผู้ป่วยแบบประคับประคอง การเฝ้าผู้ป่วย อนุญาตให้เฝ้าได้เตียงละ 1 คน รับผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจ และผู้ป่วยไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ หอผู้ป่วยถูกออกแบบอย่างเรียบง่าย สะอาด และสงบ เพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลาย เต็มไปด้วยความสบายใจและความอบอุ่น ญาติและผู้ป่วยสามารถทำกิจกรรมทางศาสนาได้ตามความเชื่อและศาสนาที่นับถือ หอผู้ป่วยของเรายังมีห้องเติมพลังใจ ญาติสามารถพักผ่อน อ่านหนังสือ ซึ่งภายในห้องนี้เราได้จัดให้มีห้องไหว้พระสวดมนต์สำหรับพุทธศาสนิกชน และห้องละหมาดสำหรับผู้นับถือศาสนาอิสลาม เพื่อรองรับความหลากหลายและความศรัทธาของทุกคนอย่างเท่าเทียม เวลาเยี่ยมมี 2 ช่วงเวลา ช่วงที่ 1 11 นาฬิกา ถึง 13 นาฬิกา ช่วงที่ 2 15 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ